ผมก็จะมาเปิดตัวหางลากรถเกี่ยว เล็กนะครับผมรถเกี่ยวคูโบต้านะครับผู้ชมครับ วันนี้จะเปิดตัวหางลากรถเกี่ยวคูโบต้ามันจะสวยหรือเปล่าไปดูครับผม เออ เฮ้ยไก่ไปไหนบนไว้ไก่ โอ้โห เดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวนะครับผมก็คือมันเป็นหางลากเล็กนะครับผู้ชมครับ ที่เป็นเอ่อไว้แบบ คือเหมือนกับว่าหางลากคูโบต้ารถเกี่ยวคูโบต้าที่ใช้รถไถในการลากอ่ะอ่า ไปไหนในไก่เอ้ยโอ้โหจะวิ่งไปไหนโอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไปไหนเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้วิ่งมากินตรงนี้มันมีด้วยเหรอที่กินอ่ะ โอ้โหเนี่ยผมเคยเอาข้าวมาเทตรงนี้ด้วยนะ มันออกไข่บ้างไหมเนี่ย ไม่เห็นมีไข่เลยวะ โอ้โหไม่เห็นมีไข่สักอันเลยเนี่ย มันจะมีไข่ได้ไงไม่เห็นมีไก่สักตัวเลยในในเล้าไก่เนี่ยโอ้ย สภาพจริงๆเนาะ ไม่เห็นมีไก่สักตัวเลยแล้วมีทำไมต้องมีแสงอะไรด้วยน่ะ เออเปิดได้ปะเปิดตรงนี้ปะ ไม่เห็นมีไก่สักตัวเลยจะมีอันนี้ได้ไงนะผู้ชม ทำไมเวลาเดินมันต้องติดบงติดบั๊กติดอันนี้ด้วยวะ นะครับผมเดี๋ยวตู้ control อยู่ตรงไหนตรงนี้ โอ้โห สวิตช์นะครับผมสวิตช์ control นะครับ นี่ไงกูสามารถเปิดได้นะครับตรงนี้โอ้โห สุดยอดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม อ่านี่ไงอันนี้แหละนะครับผม ก็คือสามารถเปลี่ยนล้อได้นะครับผมก็คือมันจะมีขอบซ้ายขวานะครับก็คือไว้สำหรับลากรถเกี่ยว นะครับผมก็ไว้สำหรับลากรถเกี่ยวนะครับผมแน่นอนว่าลากรถเกี่ยวคูโบต้าต้องเป็นสีส้มอยู่แล้วรอ นะครับผมสีส้มๆอยู่แล้วอ่าอ่า สีส้มไปเลยลูกพี่สีส้มๆไปเลยเอาสีส้มไม่มีหรอนี่ไง ว้าวส้มเลดด้วยนะคุณผู้ชมส้มเลดด้วยนะ อ่าเนี่ยเปรียบเทียบกับอันเดิมก็คืออันนี้เป็นมอดแท้นะผมก็คือ อ่ามันก็จะ ต่างกันเล็กน้อยนะครับผมในส่วนของ ตัวบันไดปีนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีคูโบต้าปะเนี่ยอ่ะ อ๋อมีอยู่มีอยู่โอเคเดี๋ยววันนี้เอารถไถคูโบต้าไปด้วย โอเคนะ โอเคครับผมเดี๋ยวลองลองดูดิ เนี่ยมันก็จะต่างกับรถอันนี้ก็คือมันจะแคบกว่าแล้วนะแล้วก็ไม่มีหาง ตรงนี้นะครับผม ส่วนของจริงอ่ะมันมันมีหางใช่ป่ะมันมีหางเนาะเออคือไอ้ที่ลากคูโบต้าคือจะมีหางแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือที่ลากคูโบต้าเลยเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ที่ลากคูโบต้านี่คืออันนี้ลากคูโบต้าครับผม ใช่ป่ะ แล้วแล้วมันซ่อนยังไงวะมันซ่อนนี้ยังไงวะ มันจะสไลด์ลงเหรอไอ้หางมันเนี่ย มันซ่อนยังไงวะนะผมงงมากเลยเดี๋ยวผมลองต่อดูกันนะ ไอหางไม่ไม่ไม่มีหางแล้วมันจะขึ้นยังไงเฮ้ยมีมอเตอร์ด้วยนะคุณผู้ชม ตัวนี้มีมอเตอร์ด้วยนะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ ตัวนี้มีมอเตอร์ด้วยนะมอเตอร์ไว้ทำอะไรงั้นหรอ อืมมีสายไฟด้วยนะครับที่มาต่อจากตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นไฟท้ายนะครับผมใช่ไหม อ๋อนี่ไงไฟท้ายอยู่ตรงนี้อ่า รถพ่วงต้องมีไฟท้ายนะครับผม อ๋อมันออกจากตรงกลางโอ้โหก็ว่าอยู่มันออกจากตรงไหน อ๋อมันอยู่ตรงกลางนี่เองนะผมเออ ชูแวบอ๋อ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ <laughs> เออมันออกจากตรงกลางนี่หว่านี่ไงตรงนี้โอ้โหแล้วแบบ ผมว่าไม่สะดวกอ่ะ คือแบบเวลาจะเอารถขึ้นต้องต้องใช้แรงคนอ่ะดึงออกมานะผมว่าแบบนี้ดีกว่าด้วยซ้ำเนี่ย ยกขึ้นได้เลยนะครับ ดีกว่า ล้อคู่เหมือนกันครับล้อคู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองขึ้นเอารถอะไรมาขึ้นสักหน่อยนึงก็ได้นะครับผม นี่ หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อน นะครับผมก็ เราจะเอารถอะไรขึ้นดีวะ รถขุดไหมอ่ารถขุดแล้วกันนะผมอ่าเอาเป็นเจ้า เจ ซี บี ไหม เจ ซี บี หากินพ่อหนุ่มหากินคันนี้อ่าเดี๋ยวเอา เอาเอาคันนี้ก็ได้อ่าพ่อหนุ่มหากิน อ่าเดี๋ยวลองลองดูนะครับผมก็สำหรับหากินนะครับผม ก็ใช้ในการอ่าลากรถขุดก็ได้หรือว่า เราจะลากรถขุดแบบออกไปหากินก็ได้อะหรือว่าจะลากรถรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าคันเล็กๆก็ได้นะครับผมนี่ครับ เด้ เด้ ทำบิดไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลองลองขึ้นดูนะผม เยสเดินผ่าน อ่ามามามา ลองดูนะผมลองดู รถรถขุดคูโบต้าผมก็มีนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันมันไม่ใช่ คือมันเป็นมอด มอดแปลงอ่ะมันไม่ใช่มอดอันเนี้ยมันก็เลยแบบดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม นี่ นี่ดูการเดินของเขาเต้ โอ้มันกว้างเกินไปลูกพี่ กว้างกว้างมากอ่ะคุณผู้ชม อ๋อรถขุดขนาดสามตันก็สามารถขึ้นได้สบายเลยนะผม เนี่ยสามตันก็ขึ้นได้สบายเลย ไม่ต้องไปปีนหกลงหกล้อนะครับผม แต่ว่าหกล้อจะวิ่งเร็วกว่านะครับ เยสดูดูดู <laughs> นะ ประมาณนี้ มันต้องแบบว่าให้จอดให้มันอยู่ตรงล้อหน่อยนะครับ โอ้สบายเลยว่ะคุณผู้ชมมันคือมัน สบายเลยนะครับผมก็คือรถรถขุดแบบเล็กๆเนี่ยคือแบบสบายเลยนะครับ เนี่ยเอาก็เอาขึ้นเนี่ย เดี๋ยว เอาจริงๆอ่ะไม่ต้องเอาหางลงก็ได้นะ ถ้าเป็นรถขุดอ่ะเนาะค้ำขึ้นได้เลยนะครับ อืมสบายเลยอ่ะ นี่ครับสบายจัดเลยเนี่ย เนี่ยสบายมากนะครับผม สบายบือมณีบอเลยนะผม สบายบอมณีแบ้แฮ่นะครับผม <laughs> ดูดิการลงการล็อกอะไรก็ดีมากๆเลยนะผมโอ้โห วันนี้มารีวิวหางนะครับคุณผู้ชมมารีวิวหาง นี่ครับใครอยากได้ก็มาหาโหลดเอานะครับผม <laughs> นี่ ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วผม ไปกันเลย หางลากนะครับผมหางลาก ถือว่าสวยดีนะอุ้ยเสาไฟ โอ้ย ไม่ได้บอกเลยไม่ได้บอกเลย ผมไม่ได้มองเลยเนี่ย ไปครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับแมวล้านะครับผมนะ ผมไปแล้วครับแบลลา นี่แหละครับได้เลยได้เลยออกมาแล้วครับมาแล้วพัวเอ้ยน้ำน้ำน้ำ น้ำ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 ถอยดิถอยดิรออะไรเอ้าถอยดิโอ้ยมาแรงเกิน อุ้ย อุ้ย อุ้ยใจเย็นเย็น เฮ้ยใจเย็นเย็นอุ้ย ดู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 อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะโอ้โห โอ้มันเกือบล่วงอ่ะก็จะไม่อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้เกือบล่วงเกือบล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องค่อยๆเราต้องค่อยๆเอารถขุดลงนะฮะ เราต้องพยายามนะถ้าล่วงเลยขึ้นมานี่จบเลยนะผมเราไม่สามารถขึ้นรถได้เลยนะครับ คือเราต้อง reset อย่างเดียวนะครับผมนะเราเราต้อง reset โอ้โหนี่ตอนนี้เราเราเรายังไม่ล่วงนะคุณผู้ชมเรายังไม่ล่วงนะตอนนี้ เรายังแบบว่าชิวๆอยู่นะผมตอนนี้ผมผมยังไม่ล่วงนะครับอืม หางใหม่ครับก็สวยดีนะผมไปเดี๋ยวเรา เอารถขุดลงดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ผมลอยน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ช่วงแป๊บเนี่ยนะผมว่ายน้ำอยู่นะครับไอตัวละครนี้มันว่ายน้ำเป็นนะครับนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะแม่งรถขุดคุณจะล่วงเอาเนี่ย อือ ใจเย็นนะใจเย็นนะผมไปก่อนแล้วพี่นะผมไม่อยู่แล้วเนาะ ผมไปก่อนละ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้เรียบร้อยโอ้จมลงไปต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชม โอ้ โอ้ยไอหางจมไม่เท่าไหร่ไอรถจมนี่สินะครับผม โอ้ จมลงต่อหน้าต่อตาผมเลยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้ เราจะเอารถรถขุดลงมาได้ปะวะ เราจะเอารถขุดลงลงมาดึงได้ปะคุณผู้ชม รถขุดมันลงได้พอประมาณนะครับ มันจะมี เออเนี่ยเนี่ยเขาบอกเขาเขาเขาบอกว่าน้ำลึกเกินไปนะไอ้หนู โอ้แมงบุกกี่แมงทะลุอีกอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าน้ำลึกเกินไปนะไอ้หนูเขาบอกอย่างเงี้ย โอ้อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม นี่ผมแบบลงทุนเอามาลงมาช่วยเลยนะเนี่ย โอ้ใช้จอยได้ป่าวะ โอ้แม่งสลับกลับข้างไปมั่วไปหมดเลยเว้ย ไม่ได้ว่ะมันเด้งว่ะรถกูคันนี้มันเด้งคุณผู้ชมมันช่วยไม่ได้ รถกูคันนี้มันเด้งว่ะช่วยไม่ได้ว่ะ โอ้ไงดีวะเนี่ย รถกูคันนี้มันเด้งเลย อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมว่าเราต้อง reset แล้วว่ะคุณผู้ชมไม่งั้นไม่ได้ว่ะ รถคือรถกูมันเด้งไงคุณผู้ชม แล้วมันมันมันแบบ บวกกับหางที่แบบว่ามัน เออ หัวไปแล้วหัวไปแล้วเหลือแต่หาง ผ่านไปด้วยผ่านไปด้วย โอ้ย ต้อง reset อย่างเดียวแล้วนะผมถ้าไม่ reset ก็ไม่สามารถขับได้อะ <laughs> ถ้าไม่ reset ก็ขับไม่ได้นะผม เวลายังเหลือเวลายังเหลือโอ้โหเกือบไปแล้ว ไม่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 ใช่เกือบไปแล้วหรอกเรียบร้อย นะครับผมเรียบร้อย เออเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่เกือบไปแล้วครับอาคารนี่คือเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อืมไม่ไหวเลยว่ะ ไปครับคุณผู้ชมเอาใหม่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 เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับผม นะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับคุณผู้ชม <laughs> มาแรงไปหน่อยเมื่อกี้ มาแรงไปหน่อยรถดีนะพี่นะ โอ้โห หางดีนะหางดีเกิน หางหางมันดีเกินนะเนาะ หางมันดีเกินหางมันดีเกิน นะ เออมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ หมุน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 ขึ้นเลยครับขึ้นเลย เนี่ยมันขึ้นได้นะผมเออแล้วรับเอ้ยน้ำหนักแบบดีด้วยนะดูดิ เฮ้ยดูน้ำหนักโคตรดีเลยดูดิดูดิมัน <laughs> มันต้องหนักขนาดไหนรถขุดสามตันยกรถอันนี้ลอยเลยอ่ะโอ้โห โอเคโอ้กดลงนิ่มๆนะครับ ลงแบบนิ่มๆ แวว อย่าลงเลยครับลงเลย อ๋อสุดแล้วเหรอ โอ้โห ไปคุณผู้ชมไป เอาใหม่นะไม่ไม่ไม่เอาแบบเดิมแล้วนะ แม่งแบบพลิกลงต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ โอ้รถไฟครับรถไฟนู่นนะครับรถไฟครับผมโอ้โห รถไฟครับรถไฟแม่ ผมยังไม่เคยโดนรถไฟชนเลยนะ ผมอยากโดนบ้างอ่ะ นะครับผม เออเราสามารถที่จะนั่งรถไฟเฮ้ยแบบนี้เราขับรถไฟได้ปะ ถ้าในฟาร์มสิบเก้าเราขับได้แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ายี่สิบสองนี่ขับได้หรือเปล่าอ๋อขับไม่ได้ครับผมแต่นั่งได้นะ ผมพาไปนั่งนะ นั่งได้เหมือนกันนะครับ ยูฮู ยูฮู มาแล้วยูฮู มาแล้วยูฮู อ่า <laughs> ทำทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวคนดูคอมเมนต์เดี๋ยวเล่นเรื่องสมจริงหน่อยพี่ <laughs> ทำอะไรครับเนี่ย เอามามามาก็รีวิวหางก็ประมาณนี้แหละเนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็เป็นเลดนะผมก็หางหางสวยดีนะครับรีวิวหางนะวันนี้ ก็เวลาหมดหมดเวลาพอดีแล้วนะครับผม ตึง นี่ เวลาหมดหมดเวลาครับผม เออดันมาเลยดันมาเลย เออถ้าเราเอาขึ้นรถคันนี้มันจะเป็นยังไงวะ ตักฟางให้วัวก่อน ไก่ไก่ไม่กินฟางใช่ปะไก่อะ เย้ ถ้าสมมติมันขึ้นรถคันนี้มันจะเป็นยังไงวะเอียงนะผมว่านะ เฮ้ยเอียงเลย เฮ้ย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  เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ